นี่ครับก็กำลังหาร้านกาแฟอยู่นะครับ ก็ มาเจอร้านชื่อร้านมาดูดนมเลยครับเนาะ
มาดูดนมอมไข่มุกค่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนอะของปากพนัง
อ่าแถวตลาดน้ำอะค่ะทางไปโรงพยาบาล
อ๋อหรือว่าอยู่ด้านหลังโรงเรียนเทศบาลปากพนังหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อทางผ่านโรงพยาบาลด้วย อ๋อขายเกี่ยวมีกาแฟมีชาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวดูเมนูหน่อยบรรยากาศหน้าร้านอ๋อเมนูมันจะติดอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมีเมนูแล้วก็มีเมนูด้านบนนะคะ
อ๋อนี่ครับ อ๋อตอนแรกมาดูดนมแต่ว่าขายแต่เมนูเกี่ยวกับนมอย่างเดียว
<laughs>
อันนี้เจ้าของร้านเองหรือว่า
เจ้าของค่ะ
อ๋อมีกี่สาขาแล้วเนี่ย
อ่าทั้งหมดสามค่ะ
โอ้สามแล้วแสดงว่าขายดี อ๋อมีลูกชิ้นทอดด้วย
มีค่ะ
อ๋ออันนี้ไม้ละห้าบาท
ห้าบาท
อ๋อขายถูก นี่ครับ มีวันหยุดไหม
วันหยุดหยุดทุกวันจันทร์จ้า
อ๋อเปิดทุกวันหยุดทุกวันจันทร์
ค่ะ
เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเลยอ๋อแต่ถ้าใครมาห้าโมงเย็นกว่าๆก็ขายเรื่อยๆบางที
ใช่ค่ะบางทีก็ลามไปประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะถ้าติดลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้ามาต่อเนื่องหรือเปล่า
จ้า
นี่ครับ อ๋อก็มีชาเย็นกาแฟชาเขียวโกโก้ เดี๋ยวเอาเป็นกาแฟเย็นแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เอา แบบหวานหวานน้อย
หวานน้อย
วันนี้แม่ค้ายังดูสาวอยู่เรียนหรือเปล่า
<laughs> จะสามสิบแล้วจ้ะ
โอ้จะสามสิบแล้วดูหน้าเด็กอยู่
จ้า แป๊บนึงนะคะ
อ๋อครับครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้า ตรงนั้นก็เป็นเรือนจำ ก็มีลูกชิ้นทอดด้วย อ๋อตรงนู้นเขาเรียกเรือนจำปากพนังนะ
ค่ะมันเป็นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นวันอาทิตย์อะค่ะมันจะมีตลาดน้ำ
ครับ อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้เจอโควิดรอบสามคนพอขายได้นะเรื่อย
<laughs> มันก็ซบเซาลงไปแต่มันก็เรื่อยๆมันอาศัยลูกค้าประจำอะค่ะ
ๆอ๋อ มีมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อลูกค้าโทรถามทาง
มีค่ะเบอร์ติดต่อศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสี่ศูนย์ค่ะ
แปดสี่ศูนย์
สี่หนึ่งสามเก้าจ้า
สี่หนึ่งสามเก้า
จ้ะมันจะมีเพจอยู่อะค่ะถ้าเกิดว่า
อ๋อหรือว่าก็ถามทางเพจได้นะ
จ้าทักมาทางเพจได้เลยค่ะ
เรียก เพจก็มาดูดนมเลย
มาดูดนมอมไข่มุกเลยค่ะดูโลโก้ร้านก็คือตามนี้ได้เลยหรือว่าจะสัญลักษณ์
อ๋อ อ๋อ
เป็นชาเอ่อกาแฟเย็นหวานน้อยนะคะ
อ่าครับ นี่ก็ชื่อร้านมาดูดนมอมไข่มุกแต่ว่าชากาแฟก็ขายโกโก้ก็มี
มีค่ะ
ก็คือเครื่องดื่มเกี่ยวกับชากาแฟก็มีทุกเมนูนะ
มีทุกเมนูค่ะ
อ๋อเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเอง
สิบบาทค่ะ
อ๋อแค่สิบบาทก็มี
จ้า
อ๋อขายถูก วันนี้ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนะ
ค่ะห้าบาท
อ๋อเดี๋ยววันหลังค่อยมาชิม <laughs> กินข้าวมาแล้ว นี่ครับ สามสาขานี้ญาติญาติกันขายหรือว่าเพื่อน
เป็นญาติค่ะ เป็น
อ๋อ ขายในปากพนังหมดเลย
อ่าอยู่ต่างอำเภอค่ะ
อ๋อ ต่างอำเภอก็มี
จ้าอยู่อำเภอพิปูนนะคะ
อ๋อ พี่ปูน นี่ครับ อ๋อ ลูกชิ้นนี่คือถ้าใครมาซื้อก็ทอดกันสดๆ
สดๆตรงนี้เลย
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่จะทำคนเดียวอะค่ะ
ก็จะทอดรอไว้เดี๋ยวมันจะเย็นไว้ก่อนนะ
มันไม่อร่อย
แต่ใครอยู่ใกล้ๆนี้ถ้าจะมาซื้อลูกชิ้นก็โทรบอกล่วงหน้าได้นะ สักสิบนาทีทอดรอไว้
สั่งได้ค่ะ
อ๋อ ชื่อแล้ว
อันนี้ถุงละสิบบาทนะคะ
อ๋อ ถุงละสิบอ่ะเดี๋ยวลองชิมดู เดี๋ยวลองดูดดู
รสชาติอร่อยไหม
ครับ
หวานน้อย
โอเคครับ ก็ถุงนี้ถุงละเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
อ๋อ มีตั้งแต่สิบบาท ถ้ายี่สิบบาทก็ใหญ่กว่านี้
เป็นถุงกระดาษสิบบาท
อ๋อใครไม่ชอบแบบ บางคนไม่ชอบทานหวานเยอะๆ ก็สั่งสิบบาทได้
ค่ะ สิบบาทได้
นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดู
สิบบาทบางทีเด็กนักเรียนมันเยอะค่ะ
อ๋อ เพราะว่าสั่งหวานน้อย รสชาติพอดีแล้ว นี่คนขายชื่อน้องอะไร
ชื่อฝ้ายค่ะ
น้องฝ้าย ร้านมาดูดนมนะ ก็สุดท้ายก็ให้น้องฝ้ายฝากร้านหน่อย
ก็แวะมาอำเภอปากพนังนะคะ มาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาร้านดูดนมอมไข่มุกด้วยค่ะราคาแค่สิบบาท
อยู่ อยู่หลังเทศบาล
อยู่หลังเทศบาลปากพนังเลย
เป็นโรงเรียนนะ
โรงเรียนจ้า
ก็เยื้องๆกับเรือนจำด้วย
ใช่
ทางผ่านไปโรงพยาบาลปากพนัง หยุดทุกวันจันทร์ใช่ไหม
ทุกวันจันทร์ค่ะ หรือว่าดูในเพจก็ได้ค่ะ ตามชื่อร้านได้เลย
อ๋อ ก็บอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะเป็นศูนย์หกหนึ่งค่ะ แปดสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสามเก้าจ้า
ก็ฝากร้านน้องฝ้ายไว้ด้วยนะครับ